สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นีน่าพามาดู พีชโดนัทนะคะ ดูสิ ปกติเราจะทานอันนี้กันใช่ไหม พีชโดนัท อันนี้นีน่าไม่รู้ว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงนะ แล้วก็มีอีกแบบด้วยแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ แต่อันนี้มันใหม่นะคะ นีน่าเพิ่งเคยเห็น ก็เลยจะลองเอาไปทานดูนะคะ แล้วก็ ชอบกรอบๆเนาะ น่าจะลองไปทานแค่นี้พอ มาดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันต่างต่างกันมากกับอันนี้ อันนี้บางทีมันก็อมเปรี้ยวอมหวานบางทีมันก็หวานนะคะ อันนี้ก็อร่อยดีค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเอามาให้ชมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ โดนัทพีชนะคะนีน่าซื้อมาแล้ว น่าก็จะลองมาชิมดูว่า มันอร่อยไหม อืม ก็เหมือนพีชทั่วไปนะคะ อืม หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อืม อร่อยกว่า อร่อยกว่าอันอื่นเลยอ่ะ อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ ไปหาซื้อทานกันนะคะ เขาเรียกอะไรนะ พีชโดนัทเหรอคะ อร่อยกว่าตัวอื่นที่ที่เคยทานมาเลยอร่อยมากๆ อร่อยมากๆ อันอื่นอันนี้น่าไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันผิวมันจะเป็นขนๆใช่ไหม อันนี้มันไม่เป็นขน แล้วมันก็สามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ อร่อยค่ะ ไปหาซื้อทานกันนะคะ พีชโดนัทค่ะ